ครับพี่น้อง ลูกนก ที่เห็นอยู่เมื่อวานนี่หายหมดแล้วครับนี่ นี่ครับไม่เหลือสักตัวเลยครับเหลือแต่รัง ครับหายหมดแล้วครับ สงสัยแม่เขาพาหนีแล้วครับนี่ ครับแถวนี้ก็ไม่มีครับนี่ไม่เห็น สงสัยแม่เขาพาหนีแล้วครับ แต่แม่เขาก็บินล่องวนอยู่แถวนี้แหละครับนี่ ไม่เห็นแล้วครับ แต่แม่เขาพาไปซ่อนแล้วครับ พอเดินได้แล้วแม่เขาก็พาซ่อนพาหนีแล้วครับ มันก็ หาทีมงานมาป่าเก่านี่นะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกครับแต่ว่าไม่แรง พอพาเปียกนี่แหละครับ สงสัยกลัวเจ้าขี้ดื้อครับนี่ พาลูกหนีหมดแล้วครับ ไอ้ขี้ดื้อ ถึงคอกกับลูกเดี๋ยวพากลับบ้านลูกเดี๋ยวพากลับบ้านพากลับบ้านออกคอกก่อนครับ โอ้ยจะออกแล้วครับนี่ทันไหมเนาะ <laughs> ครับน้องมีนาครับ อันไว้ลูกอันไว้ออกอยู่บ้านเด้อ พากลับบ้านนั่นนี่แหละ ครับพี่น้อง นี่ก็น้องมีนาครับนี่ มาถึงคอกออกพอดีครับ นี่ครับลูกเขา แข็งแรงกินนมได้แล้วครับนี่ ได้ลูกชายมาครับลูกชายตัวเดียวโคโลเลยครับนี่ ครับ ขาวดำคือแม่เลยครับนั่น เอา เฮ้ยขี้ดื้อ เป็นยังไง เอ้ยเป็นยังไงเด้อ ไอ้ขี้ดื้อ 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 ไอ้ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อเอ้ยครับ กินนมได้แล้วครับนั่น ครับ หานมกินได้ละ ถึงคอกออกพอดีครับไม่ต้องได้อุ้มกลับยาก นี่ออกลูกมาหลายชุดหลายคอกแล้วครับนี่ ครับพี่น้อง นี่ก็น้องบุญทิ้งครับนี่ ออกลูกมาตอนเย็นนี่ครับ นี่ครับ ได้ลูกชายครับนี่ ยังยืนไม่ได้เลยครับนั่น ออกมาสักครู่นี่ครับ เอ้ยยังยืนไม่ได้เลยไปหาอะไรทั้งนั้นล่ะ เอ้ยแม่ทั้งนี้นี่ครับ เอ้ยเอ้ยขี้ดื้อเอ้ยนี่ดูดูหน้าดูดูหน้าโอ้หงายหลัง อืมนั่นเด้ เอาเอาเอาไปทางไหนทางไหน แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้ อืมเอาเอายังยืนไม่ได้เลยเอาเอา เอานั่นครับ ใหญ่โคโลเลยครับนั่นตัวเดียวเอา ยังเซหน้าเซหลังอยู่ครับ ยังลุกยืนไม่ทันได้ อืมครับ ได้ขี้ดื้อมาเพิ่มอีกตัวนึงแล้วครับนี่ มันทิ้งมันทิ้ง นี่ก็เคยท้องอืดไปกายเลยครับนี่ เดี๋ยวก็จะไม่รอด ก็รอดมาได้ครับ เอาลูกลูกเอาลูก เอาลูกดีอยู่ครับน้องบุญทิ้ง นี่ก็แพะป้อนนมแล้วครับนี่ ได้ลูกมาหลายคอกแล้วครับ ครับพี่น้องนี่ก็อีกแม่นึงครับนี่ น้องตุ๋มครับ ออกลูกวัง บายนี่ครับนี่ ครับลูกเขาอะ สีขาวคือแม่เลยครับ ลูกสาวแฝดครับนี่ ลูกสาวทั้งคู่ครับ นี่ลูกอันนี้ลูกนี่ดูอันนี้ดู แม่ชื่อตุ๋มลูกชื่ออะไรเว้ยนี่ฮะ ชื่ออะไรเว้ยนี่ลูกสาวแฝดนี่ ครับ นี่ครับ นี่อีกตัวนึงครับนี่ ไหนลูกชื่ออะไรดีเว้ยนี่ฮะ ชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ ฮะ กินนมได้แล้วครับนี่แม่เขาเอาดีอยู่ครับ ครับพี่น้อง นี่ก็อีกแม่นึงครับนี่น้องสบาย ออกลูกหวานก่อนนั่นครับ ลูกก็แข็งแรงดีแล้วครับนี่ นี่ก็ได้ลูกแฝดครับนี่ ตัวนี้เจ้าขี้ดื้อครับ ตัวนู้นลูกสาวครับนู่น ครับ แข็งแรงดีครับ ได้ลูกแฝดแต่ว่าตัวน้อยๆแต่ว่าแข็งแรงแล้วดีอยู่ครับ ถ้าเขากินนมได้เขาเอาแข็งแรงแบบนี้แหละครับ ครับ แต่ว่าสองตัวนี่ก็จะแย่งนมกันแล้วครับลูกแฝดนี่ ถ้าตัวเดียวก็จิต กินตัวเดียวก็ใหญ่ไว้ครับ ถ้าลูกแฝดนี่ก็แย่งกันแล้วครับ ตัวนี้แข็งแรงกว่าตัวนั้นก็ได้อิ่มละ ใบนี่ก็เอาลูกเป็นอยู่ครับเอาลูกดีอยู่ครับนี่ ครับพี่น้อง นี่ก็แม่ปูเปี้ยวครับนี่ ออกลูกมาสักครู่นี่ครับ ลูกเขาแข็งแล้วครับนี่ เอาเอาปูเปี้ยว ได้ลูกสาวตัวเดียวครับนี่ ได้ลูกสาวมาอีกหนึ่งครับ น้องปานครับนั่น เอาปูเปี้ยวเนี่ยที่ชนทำไมล่ะ ดูลูกก็ไม่ได้เนาะเว้ยที่ชนอยู่นั่นครับ น้องปานครับนั่น ปานธนพร ตัวเดียวโคโลเลยครับนี่ เอาปูเปี้ยวเอ้ย อืมครับ มีปานทางหลังมันครับที่น้ำตาล น้องยังไม่ทันออกเลยครับนั่น ออกไปสักครู่นะครับ ครับพี่น้อง นี่ก็รุ่นขังรวมครับนี่ ตั้งแต่เดือนมีนามานี่ก็ สิบห้าสิบเอ็ดแม่ครับ ได้ลูกสาวลูกชายมาสิบห้าตัวครับ นี่น้องแต้มบุญครับนี่ ลูกน้องอุ้มบุญ ชุดแรกแม่ไม่ไม่เอาลูกครับ ลูกชายเขาได้ให้น้องต้อมแต้มเลี้ยงนั่นแหละครับนี่ นี่ออกมาได้ลูกสาวครับนี่ ชุดสองเอาลูกเป็นครับเอาลูกดีพร้อม ครับลูกเขาใหญ่ไว้ครับตัวเดียวอ้วนหนักตักเลยนี่ นี่เหรอขายเว้ยนี่ ฮึ ขี่ดื้อครับ ก็ขี่ดื้อครับนั่น ครับ ขี่ดื้อหลายตัวอยู่ครับงวดนี้ ส่วนนี้ลูกสาวครับนี่ น้องเอลี่ ลูกน้องโอลิฟครับ ไอเอลี่ เอลี่เอ้ยเอลี่เอ้ย อืมครับ รุ่นนี้รุ่นขังรวมครับต้องขังรวมก่อน ครับ แล้วก็ลูกน้องวุ้นทิ้งก็น้องมีนาครับนั่น จะคันอะไรนักหนา ไงอืมอืมอืม อืมครับ แต้มบุญ แพะน้อยนี่ก็ต้องระวังอย่างหนึงครับสะดือครับนี่ ต้องคอยสังเกตดูดีๆครับ ถ้าสะดือเปียกก็ถ้าสะดือก็ยังไม่แห้งก็ แมงวันนะครับจะมาขี่ใส่แล้วก็นอนเจาะสะดือแล้วครับ โดยเฉพาะไอ้ลูกแพะตัวผู้ครับ บางตัวนี่ก็เยี่ยวใส่สะดือเจ้าของ สะดือก็ไม่แห้งครับที่นี่ แมงวันก็มาขี่ใส่ หนอนก็จะเจาะสะดือ ต้องคอยดูดีๆครับ จับดูสะดือเขาถ้าเป็นก้อนแข็งๆแล้วก็เตรียมหายาใส่เลยครับ ถ้าถือแห้งก็ จะแห้งไปเลยครับจะรีบๆน้อยๆ